Namo tulah. Ambik namo เธอ buh gamba ฉัน. Belum pado ni yo buh gamba ore lain. Bo duk start. Bo yo masuk ไลฟ์สด ฉัน yo buh gamba ฉัน Hok dulu. Hok dale klip TikTok. Bo hok ล่าสุด ni, yo cap hok ฉัน duk ไลฟ์สด Gilo. Tahu doh, tak ado nok สนใจ tapi takut eh. Tapi blok. Tak apolah, tak temu lah. Bengong weh. Piyo hok yo.
Sedih, bukan lancar dulu ni dah. Bukan lancar dulu.
จะไปไหนกะ กลับบ้าน กลับใต้ Tengok depan.
Macam.
Buat apa nampak?
Mana tu masuk? Mana?
Buat India. กลับบ้าน กลับกี่วัน 15 วัน เฮ้ย เธอnakแบ่งเนื้อให้ฉันไม่ใช่เหรอ แบ่งเลย ฉันnak tiga. ฉันnak tiga. แบ่งlah ฉันnak tiga. ไปก่อนนะ โอเคครับ กลับบ้าน กลับบ้าน Nampak you. Jambok, jambok. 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 เดี๋ยวมาใหม่ โอเคครับ Jambok. Apa ya? แล้วมึงดูดิ ของเยอะมาก ดูดิ ใส่กุ้มครับ กลับที่ไหน โกลก แหวง ดูแหวง ดูแหวง เขาเรียกดูแหวง ครับ Nampak you bo betul belake. Tengok tu eh. อยู่ไหนจ๊ะ อยู่บางซื่อ สวย ขอบคุณค่ะ ไม่มีแล้วหมดแล้ว หมดแล้วอะไรยังไม่กายอจีเลยไปกับแบบเมื่อไหร ฉันจะเอา เธอมาเสนอหน้านะ เธอมาเสนอหน้าเธอต้องให้ <laughs> ฉันจะเอา ทำงานนี่นะไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ทำงานครับทำทรง ดอกอาลีทำงานแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ทำ แต่ก็ไม่รู้จะทำไหม แต่ก็อยากทำอยู่ดี ไปเอาเนื้อกี่ส่วน